ปลากินคามือเลยครับ ปลากินคามือเลยครับ อู้ ถูกเลยครับ ปลากินคามือเลยครับ อุ้ย เพิ่งจะใส่เมื่อกี้ครับ อุ้ย หลุดเลย อู้ ติด ติดครับ อุ้ย กินคามือครับ อุ้ย คันหัก อู้
สวัสดีน้าๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ เพิ่งแต่อาบน้ำแล้วครับผม มื้อนี้ว่าสิมาใส่เบ็ดครับ เลิกงานตะเว็นครับผม มื้อนี้อาจจะใส่หมดเลยครับ มี 10 กว่าหลัง เหยื่อที่ใส่ของเฮาก็จะเป็นเขียดสดที่จับไปเมื่อคืนครับ นี่ครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ มาถ่าเบิ่งนะครับ ว่าจะมีตัวบ่ หรือจะแห้ว มาแห้วมานี่ 2 มื้อแล้วครับผม มื้อนี้ก็จะมาซ้ำอีก จากคลิปที่แล้ว ผมใส่แล้วมันมีตัวกัดครับ กัดหัวขาดแน่ กัดหลุดแน่ ผมก็สิมาซ้ำต่อครับ เพื่อได้ไปพอได้กินครับ เพื่อได้พอได้กิน ไปครับผม ไปเบิ่งนำกัน Let's go.
ปลากินคามือเลยครับ ปลากินคามือเลยครับ อู้ ถูกเลยครับ ปลากินคามือเลยครับ อุ้ย เพิ่งจะใส่เมื่อกี้ครับ อุ้ย หลุดเลย อู้ ติด ติดครับ อุ้ย กินคามือครับ อุ้ย คันหัก อุ้ย เพิ่งจะใส่ครับเมื่อกี้ อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย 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 เพิ่งจะเอาเขียดลงครับ กัดจุบเลยครับผม อุ้ย คักแฮง ผมเพิ่งจะใส่เมื่อกี้ดิ กัดปึ๊บเลยครับ โหดแฮงครับตัวนี้ อุ้ย อุ้ย โทรศัพท์สิเหี่ย เดี๋ยวให้มันหมดแฮงก่อนครับ ตกใจหมดเลยครับ อู้ กัดคามือเลยครับ อู้ อู้ อุ้ย หลุดบ่น้อ โอ้ ย่านหลุดครับ อู้ กัดคามือเลยครับผมเมื่อกี้ บ่น่าเชื่อครับ แค่เอาเขียดลงซื่อๆ กัดจุ๊บเลยครับ อู้ คักแฮงตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม บอกเลยครับ โหดเกินครับตัวนี้ อาจจะใส่โล่ครับผม กัดคามือเลย กำลังอันนี้เลยครับ กำลังแบบว่าเอาเขียดลงไปครับ กำลังจะแบบ เอาเขียดปักลงไปนิดเดียวเองครับผม โดดขึ้นมาสวบเลยครับ โหดแฮงตัวนี้ อู้
ตกใจครับผม วัดส่งไปนิดนึง วัดจนคันหักเลยครับ คันเบ็ดหักเลยเมื่อกี้นี้ ตกใจอย่างคักเลยครับผม บ่น่าเชื่อครับว่ามันจะมากัดเฉยเลย เพิ่งปักเมื่อกี้นี่ครับ กำลังปักลง สวบปั๊บเลยครับผม หมานหมานครับ ตัวแรกครับ ถือว่าหมานอยู่ครับตัวนี้ เพิ่งปักลงเมื่อกี้นี่ โอ้ ใส่ตุ๊บเลยครับ บ่น่าเชื่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปเก็บก่อนนะครับผม
นี่แหละครับผม หลังนี้ เมื่อกี้ใส่ไว้คือเก่าครับ เมื่อกี้นี่มีปลาสวบคามือเลยครับผม กำลังหย่อนลงแนวนี้แหละครับ กำลังหย่อนลงฮอดผิวน้ำ มันมาสวบปุ๊บเลยครับ บ่คิดว่ามันสิกัดครับผม ถ่ายไว้บ่ทันครับ ถ่ายเอาตอนมันกัดแล้วก็ส่งสายแล้วก็ถ่ายแล้วก็วัดครับผม ตกใจหลายครับ เมื่อกี้ <laughs> ทั้งตกใจทั้งดีใจแหละครับผม นี่ครับผม เฮาก็สิไว้แบบนี้ครับ เมื่อกี้นี่สวบคามือเลยครับ บ่คิดว่ามันสิกัดโหดปานนี้ ตัวเมื่อกี้ ใส่ก็น่าจะโลกว่าครับ ตัวเมื่อกี้นี่ โลเกือบ 2 โลอยู่ครับผม เฮาก็ปักไว้แนวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหลังนะครับผม ใส่พอให้มันท่วมๆปากครับ ให้ท่วมๆตาครับผม ประมาณนี้ ให้เขียดของเฮาลอยอยู่ครับ หลังนี้ หม่องนี้ก็มีตัวมากัดอยู่ครับผม นนก็ใส่อีกไว้ข้างๆครับ ใส่ถี่ๆกันแน่ครับผม เพราะว่าเผื่อมีตัวมากัดแล้วมันไปซ้ำอีกหลังหนึ่งครับ มื้อวานนี้ก็สองหลัง ใส่ไว้ตั้งสองหลังครับ มันหลุด แล้วก็เหยื่อตัวขาดครับผม
นี่ก็จะเป็นหลังสุดท้ายครับ ทั้งหมดก็ใส่ไว้ประมาณหกหลังครับผม ครับผม ถ้ามายามเบิ่งยามมื้อแลงกันนะครับ ว่ามันจะมีตัวบ่ เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วแต้มหนึ่ง กัดคามือเลยครับ ถือว่าสำเร็จครับผม บ่คาดคิดครับว่ามันจะกัด อันนี้กัดคามือเลย เพิ่งจะปักลงให้เขียดมันเหลือเหนือน้ำครับ สวบปุ๊บเลยครับผม ผมก็คาดบ่ถึงกันครับว่ามันจะกัด ดีอยู่ครับ ที่มันกัดแล้วยังเอาได้ครับผม ถือว่าเปิดฤกษ์เปิดชัยมันๆครับผม ถ้าเบิ่งยามคืนกันครับ ไปกันครับผม
ก็ได้เวลายามเขียดแล้วเด้อครับ เอ้ย เว้าผิด ได้เวลายามเบ็ดแล้วเด้อครับผม
ได้หยังกินแลงกันแน่นอครับ ผมนี่ได้แกงไก่ใส่เส้นเด้อครับผม แต่ว่าหว่างหัวค่ำนี่ได้ไปตัวหนึ่ง แต่ก็บ่ทันได้เฮ็ดกินดอกครับ ขังไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นจัดเมนูเด็ดๆครับ ก่อนสิไปยามเบ็ด เฮาก็ไปเบิ่งการจับเขียดก่อนครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งผมจับเขียดก่อนจักคราวครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง นี่ครับ แนวจับเขียดของเราครับ กระป๋อง ขวด ขวดพลาสติกครับผม เฮ็ดแนวครอบอย่างดีครับ แล้วก็ผ้าแยงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการจับเขียดก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยไปยามเบ็ดนำกันเด้อครับ ไปกันครับผม
นี่ครับผม ย่างมานึกว่าเขียดครับ ตะโมงอยู่ครับ กบมีสิวครับผม ตัวใหญ่ดีอยู่ครับ ตัวนี้ ปล่อยไปครับผม
นี่ครับ เขียดตัวนี้อย่างใหญ่เลยครับผม นี่ครับผม เห็นอีกแล้วครับ นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิครอบนะครับ อุ้ย ไปทางฝุ่นเฉยครับ สงสัยครอบบ่ได้ครับ ตัวนี้ต้องจับเอา หมด นี่ครับผม เขียดได้เรียบร้อยครับ ต้องจับเอา ครอบมันบ่เต้นครับ บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังคือบ่เต้น <laughs> สงสัยตัวน้อยครับ หลุดออกจากฝาได้เมื่อกี้ เอาละครับผม บัดนี้ได้เวลาไปเบิ่งเบ็ดแล้วครับ เขียดก็ได้พอสมควรแล้วครับผม พอได้เปลี่ยนแล้วครับ เผื่อมีคันที่หลุดครับ เอาไว้เปลี่ยนมื้ออื่นเช้า ไปครับผม ไปเบิ่งนำกันว่าจะมีตัวกัดบ่ ไปกันครับ
มาดูหลังนี้กันครับ โอ้ อยู่ดีมีแฮงครับผม ว่าเกิดหยังขึ้น
เฮามาเบิ่งหลังต่อมาครับ โอ้ เขียดคือนิ่งแท้ โอ้ โดนกัดครับผม หลังนี้ โอ้ ไส้แตกเลยครับ โดนกัด เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ
รู้สึกว่าหลังนี้ก็อยู่ดีครับ แต่ว่าน้ำมันลดครับผม ลดไปหลายเลยครับ เดี๋ยวเอาเขียดลงอีกจักหน่อยครับผม
หลังนี้ก็ดิ้นดีๆครับ แต่ว่าสูงโพดครับ น้ำมันลดต้องเอาลงอีกนะ พอดีแล้วครับผม หลังนี้ก็อยู่คือเก่าครับผม เดี๋ยวปรับน้ำลงก่อน โอ้ เสียงปลาค่อสวบครับ เมื่อกี้ หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายครับ คือกันครับผม น้ำลด ปึ๊บ ผมจะปักไว้ลึกๆหน่อย
สรุปแล้ว <laughs> บ่มีตัวกินครับ ยามมื้อแลงนี้ ช่วงนี้มันอยู่ที่ประมาณทุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวช่วง 3 ทุ่มค่อยมาเบิ่งอีกรอบเด้อครับผม เขียดก็มีไว้ถ้าเปลี่ยนแล้วครับ ที่ออกมาไวนี่มาจับเขียดนำครับผม เดี๋ยวช่วง 3 ทุ่มค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ เผื่อมันจะมีตัวถูกครับ แต่ถ้าบ่มีตัวกัดตัวหยังเลยก็จะปล่อยไว้ฮอดค่ำครับผม ส่วนเขียดที่จับมาก็สิปล่อยครับ เพราะว่าผมใส่มื้อเว้นมื้อครับ ถ้าใส่ประจำเลยก็บ่ไหวครับ <laughs> เอาเวลาไว้พักผ่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตอนมายามกันเลยครับผม ไปเลยครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม มายามเบ็ดนำกันครับ เมื่อคืนนี้ว่าสิมายามเบ็ดครับผม แต่ว่าเผลอหลับ เนื่องจากเฮ็ดงานเมื่อย เผลอหลับไปก่อนครับ ก็เลยบ่ได้มาเมื่อคืนนี้ แต่ว่ามายามแล้วแหละรอบหนึ่งเมื่อคืน มาครับผม มาเบิ่งช่วงเช้ากันครับ ว่าจะมีตัวบ่ มื้อวานนี้ก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับ กัดคามือ มาเบิ่งครับผมว่าสิได้บ่ครับ น้ำลดไปอย่างหลายเลยครับ โอกาสได้นี่น้อยแฮงครับผม เบิ่งแล้วนะครับ รับชมกันครับ อู้ ท่านผู้ชม หลังแรก มีสิทธิ์ครับ หลังแรก จมไปใต้น้ำเลยครับ โอ้ คันโกงเลยครับผม แต่บ่ฮู้ว่าอยู่บ่ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเบิ่งก่อนครับ อู้ อยู่ อยู่ อยู่ครับ ตัวใหญ่พร้อมครับผม อยู่ครับผม อยู่ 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 โอ้ มื้อนี้หมานครับ อู้ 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 อยู่ อยู่ครับ โอ้ โอ้ โอ้ย หลุดบ่ โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับผม ขออนุญาตจับเชือกดีกว่าครับ เบ็ดเริ่มน้อยนะ เพราะว่าเนื่องจากเบ็ดมันเริ่มผุแล้วครับผม แล้วก็ <laughs> ผมจับบ่ค่อยดี มันก็อาจจะอันนี้ครับ อึ๊บ เดี๋ยวเอาขึ้นไปดีๆ ก่อนครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดีๆ ก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ มาแล้วครับ แต้มที่สองครับผม
ตัวนี้น่าจะไซส์โลครับ แต้มที่สองครับผม นี่ <laughs> มันๆ ครับผม นี่ได้แล้วแต้มที่สองครับ หลังแรกก็หมานเลยครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังต่อไปกันครับ โอ้ หลังต่อมาโก่งคือกันครับผม หลังนี่ โอ้ย หลังนี่โก่งครับ โก่ง แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนนะครับผม โอ้ บ่น่าอยู่ครับ ตัวนี้เคยกัดคามืออยู่เลยครับ โอ้ บ่น่าอยู่ครับ บ่มีเสียงดึงเลยครับ เอ้ย ก็บ่แน่ โอ้ บ่อยู่ครับ ตัวนี้บ่อยู่ครับผม แต่ว่าเบ็ดโก่ง หลุดครับตัวนี้ หลังนี้บ่ถูกครับ แต่ว่าเขียดยังดิ้นอยู่ครับผม บ่มีอาการหยังเลยครับ เขียดยังปกติคือเก่าครับ แสดงว่าน้ำลดช่วงเช้าครับ เขียดเลยบ่ตาย ขออนุญาตปลดเขียดปล่อยกันเด้อครับผม โอ้ หลังนี้ก็มีตัวมาวนครับ แต่บ่ถูกครับ โอ้ เขียดหายหมดเลยครับ เขียด สงสัยถูกอยู่ครับ แต่ว่ามันกลืนแล้วมันหลุดครับ แต่ว่าเขียดบ่ได้ไปนำ หลังนี้มีอาการครับ เดี๋ยวเอาไว้มื้อหน้าค่อยมาซ้ำครับผม สองหลังนี้ก็อยู่คือเก่าครับ อยู่ใกล้ๆ กันเลยครับผม สองหลังนี้ นี่ครับ อยู่คือเก่าครับผม บ่ถูกครับ ขออนุญาตปล่อยเขียดก่อนนะครับ โอ้ หลังนี้มีโตมากัดครับผม นี่ครับ ช่วงเอว มีตัวมาวนครับ แสดงว่ายังมีตัวครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้ารอมาซ้ำครับ สรุปแล้วเช้านี้ได้ตัวเดียวครับ กับเบ็ดประมาณหกหลังนะครับ ได้มาตัวเดียวครับของเช้า กับรวมเมื่อคืนที่กินคามือนี่ก็ได้มาตัวหนึ่งครับ รวมเป็นสอง เดี๋ยวเราไปบ้านแล้วก็ไปรวมเบิ่งเลยครับ มื้อนี้ได้พอแกงพอต้มแล้วครับผม สองตัวนี้ โอ้ ตัวนั้นก็โลครึ่งอยู่ครับ เบิ่งทรงแล้ว โลกับ 2 โลอยู่ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณโลหนึ่งแหละครับ ต้องหลุดโลแน่นอนครับ เพราะว่าหนักอยู่ เบิ่งจากที่ตกๆ มาแล้ว แต่เฮาไปรวมอยู่ที่บ้านเลยครับ สองตัวครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่รับชมคลิปจนจบก็ขอบคุณมากๆ นะครับผม ไปละครับ ขอบคุณครับ